เชื่อ โอ้โห แถวนี้ได้แน่นอน แถวนี้ได้ แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ ไม่เห็นเงาเงาแบบผมเนี่ย มีเงาด้วยนะคล้ายๆกันคนแรกเชิญหน่อยครับ ขออนุญาต สอนอยู่ชั้นไหนครับเนี่ย
นี่ตัวเองไปนั่งตรงนี้สิจะได้ถ่ายรูป
เอาดีเลยแข็งแรง นี่สบายมาก เดี๋ยววันนี้ ห่อไม่ได้เดี๋ยวผมจะห่ออยู่ตรงนี้ก่อน
มีไลน์ไหม มีไลน์
มาแล้วที่จะห่อ เอาทางโน้นก็ห่อได้ไหมห่อได้ครับเตรียมมาห่อโดยเฉพาะ พริกยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราก็ไปนอนในพริกแล้วเราก็ลูบ ของแท้นะ ดูที่พริกลูบได้ไหมห่อได้ด้วย ไปสึนามิมา100 กว่าศพ ก็ศพนี้จะเป็นศพที่101ไหวไหมเนี่ย เอาไปแล้วรู้นี้เลยนะ ยินดีไหมเราบอกสนับสนุนให้อยู่ข้างใน ของแท้ไหมเนี่ย รู้จักของแท้ไหม น่านอนนะ เดี๋ยวก่อนลูกเป็นใช้หรือยังเนี่ย ยังไม่ได้ใช้เลย ไม่เอี่ยมครับ ยังนะเพราะว่าลากไปลากมาก็เปื้อนบ้าง ไม่เชื่อลองจับดูครับ ถ้าใครไม่จับผมห่มเลย เดี๋ยวให้คุณครูก่อนเพราะคุณครูนี่ ชอบมาก อย่าลงถ้าลงก็ห่มเลยแหละ เอาส่งต่อไปที่เขาได้